ตอนนี้ต้องยกให้เป็นลูกกตัญญูไปแล้วค่ะสำหรับนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นไบร์ท นรภัทรที่จัดหนักจัดเต็ม ซื้อกำไลข้อมือทองคำสุดหรูหนัก 5 บาท เพื่อจะเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณแม่นะคะ พร้อมเล่าโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้เซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ โดยเผยว่าภูมิใจค่ะที่ได้ทำเพื่อคุณแม่ และมองว่าเป็นการแสดงความรักต่อผู้มีพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเร็ว ไปไปไปกับไปคุณแม่
คิดยังไงทำไมถึงคิดคอนเซ็ปต์แบบนี้
คุณแม่จะแบบขี้เสียดายเงินมากในคลิปจะเห็นว่าตอนซื้อรองเท้าไปเนี่ยมันบอกเลยอุ้ยเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมอะไรเขาจะเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แอบหลอกถามเขามาประมาณสัก2 เดือนแล้วแบบตื่นเช้าออกไปทำงานลงมาอยากได้อะไรเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ถามเงี้ย
คือถามทุกวัน
ถามทุกวัน
เออ
แล้วบอกไม่มีอะไรเงี้ยแล้ว
เขาก็ไม่อยากแบบ
เขาก็ไม่บอกไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยถามเขาเล่นว่ามีอะไรที่อยากได้ไหมอยากได้จริงๆอ่ะโดยที่มันแบบไม่ต้องมีเหตุผลว่าเช่นเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้เถอะลูกเอ้ยซื้อทองรูปพรรณเอ้ยทองแท่งไหมมันจะได้แบบขายได้เก็บไว้อะไรเงี้ยมันบอกไม่เอาที่
เออ เก็บไว้เออ
อยากได้อะแบบไม่ต้องมีเหตุผลได้ไหมเอามาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดออกมาวันหนึ่งว่าอยากได้กำไลข้อมือคือทั้งในมุมคุณแม่และมุมคุณลูกเราจะได้เห็นคอมเมนต์เลยในมุมคุณลูกก็แบบรู้สึกว่าน่ารักรู้สึกดีใจแทนมุมคุณแม่ก็แบบอยากให้ลูกทำอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าการกระทำนี้มันจะพอให้แบบคนที่ไม่ค่อยได้แสดงความรักได้ลองทำ
อย่างความรู้สึกไบร์ทเองมันแบบปลื้มใจหรือว่าภูมิใจในตัวเองไหมแบบว่าเราได้ทำแบบนี้
โอ้ภูมิใจภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆครับก็เราช็อตที่ดีใจที่สุดคือช็อตที่แม่เขาเปิดมาแล้วเขาว้าดีใจแค่นั้นเองเสี้ยววิเองมั้งที่ผมรู้สึก
ไม่แล้วเขาอวยพรอะไรไหมอวยพรอะไรให้เราไหมเอออวยพรให้เราแบบอวยพรกลับ
อวยพรแม่อวยพรกลับยังไงกับเราบ้าง
ก็ไม่ได้อวยพรอะไรมากก็แค่บอกว่าปีหน้าเอา20 บาท
โอ้แล้วปีนี้ให้ไปเท่าไหร่
ปีนี้5 บาท 5 บาท
อ่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ